สวัสดี ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบ นาที เรามาดูสถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้กันนะครับ สำหรับทองคำนะครับ ที่เราได้คุยกันไว้เมื่อวานนะครับ ทองคำมีโอกาสยกตัวขึ้นไปนะครับ เนื่องจากมีการลงมาทำโลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าโอกาสที่เขาเอ่อจะมีโอกาสขึ้น เขาต้องยกตัวขึ้นไปเหนือ สามสองหกเก้า หรือ สามสองเจ็ดศูนย์ ขึ้นไป เมื่อวานมีการ break out จากราคา สามสองเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ถึงประมาณ สี่พันห้าร้อย จุดนะฮะ ในโซนของแกปเล็กๆ ที่เราได้คุยกันไว้ก็คือ สามสามหนึ่งเจ็ด เช้านี้มีการขึ้นไปเทสที่ใกล้เคียงราคา สามสามหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็คือประมาณ สามสามหนึ่งห้า แล้วก็ตอนนี้มีการหดตัวลงมาครับ เนื่องจากมีราคาแกปที่เปิดเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ทองคำในทิศทาง time frame สี่ ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าเขาเป็นแพทเทิร์นนะครับขาลง เพราะฉะนั้นในการที่เขาขึ้นมาขึ้นมาทำทำไฮใหม่ตรงนี้ได้ ก็จะมีโอกาสกดตัวลงได้ไหมนะครับ ซึ่งเป็นแนวฟิโบตรงนี้ด้วย แนวฟิโบที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็เป็นโซนแก็บที่ สามสามหนึ่งเจ็ด จะเห็นได้ว่ามีการขึ้นไปทดสอบแล้วก็มีการถอดไส้ลงมานะครับ ก็คือมีการมีการกดดันราคาลงมา ในเช้านี้ครับ ยู เอส ดี มีมีการแข็งค่ามากกว่า เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ ก็เลยทำให้ในตอนนี้มีการกดดันราคาทองคำลงมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาลงมาแล้วมาต่ำกว่า สามสองสี่เก้า สามสองสี่เก้า ทิศทางขาบายก็อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขายกโซนขึ้นมานะ ยกโซนขึ้นมาใหม่ หลังจากที่เราได้ได้วิเคราะห์กันไปว่าถ้าเกิดว่าเขาหลุดจากโซนเลือกทางใดทางหนึ่ง เขาก็มีโอกาสที่จะวิ่งต่อไปอีก สี่พันห้าร้อย จุด break out จากราคา สามสองเจ็ดศูนย์ สี่พันห้าร้อย จุด ไปสัมผัสที่ สามสามหนึ่งเจ็ด แล้วก็ตอนนี้ขา sell ขา sell นะนะครับ ถ้าราคาไม่หลุดจาก สามสามหนึ่งเจ็ด แล้วก็ สามสามสองสี่ สามสามสองห้า ก็มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงมา มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงมา แต่ถ้าเกิดว่าหลุด สามสามสองห้า ขึ้นไป ก็มีโอกาสยกตัวขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาดูกันนะครับว่าวันนี้ทองคำมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวได้ไหมนะครับ วันนี้ข่าวสารของทางทองคำ สามทุ่มครึ่งนะครับ ยู เอส ดอลลาร์มีข่าวสามดาวเกี่ยวกับสินค้าคงคลังน้ำมันดิบ แล้วก็ ห้าทุ่มสิบห้านาทีนะครับ มีคำกล่าวของ คุณโบแมนนะครับ สมาชิกของ เอฟ โอ เอ็ม ซี กัน แล้วก็ค่ำคืนนี้ เที่ยงคืน เที่ยงคืนมีพันธบัตรอายุ ยี่สิบ ปีนะฮะ แล้วก็ แล้วก็พรุ่งนี้แหละนะครับ วันพฤหัสถึงจะมีตัวเลขในการประกาศไม่ว่าจะเป็นการ ยื่นสวัสดิการการว่างงานนะครับ พอคอ พี เอ็ม ไอ ภาค การบริการ แล้วก็มีคอ พี เอ็ม ไอ ด้านการผลิตด้วย มียอดขายบ้านมือสองด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นว่า วันพฤหัสเนี่ยจะมีความผันผวนนะครับ เริ่มขึ้น แต่วันนี้น่าจะ ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ ไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้นะครับ น่าจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบ ถ้าเขานะครับไม่หลุด ไม่หลุด สามสองสี่เก้า ขา buy ก็ยังมีโอกาสยกตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุด สามสองสี่เก้า ลงมานะครับ ทิศทางของ เทรนขาลงจะชัดเจนนะฮะ เพราะนั้น เพราะนั้นถ้า ถ้าเราจะ sell นะครับ เอส แอล อยู่ที่ High นี้ เผื่อไว้นิดนึงนะครับ ก็คือยกตัวเหนือ เหนือ สามสองสี่ สามสามสองสี่ นะครับ แล้วก็ก็อยู่แนวนี้ครับ ประมาณ resistance สาม ก็ เอส แอล อยู่ประมาณโซนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขา buy หลุด สามสองสี่เก้า ลงมานะครับ ก็ เอส แอล ในโซนของฝั่งขา buy นะ นะครับ เพราะช่วงนี้ทองคำมีโอกาส ไป ในทุกทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงเนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เกี่ยวกับสงครามทางการค้า เอส แอล ฝั่ง sell นะครับ อยู่ในโซนนี้นะ ก็ test ไม่เกิน สามสามหนึ่งเจ็ด ถึง สามสามสองสี่ ก็ยังมีโอกาส test ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสกดดันราคาลงทองคำลงมาตาม pattern ของเทรน time frame สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ test buy ก็อยู่ที่ประมาณ สามสองหกเก้า สามสองสี่เก้า นะครับ อาจจะมี test ขึ้นไป แล้วก็ถ้าทะลุเหนือ สามสามสองสี่ ขึ้นไปต่อได้ ก็ buy ก็ได้เปรียบนะครับ ก็ เอส แอล ฝั่ง buy อยู่ที่โซนประมาณนี้เลยครับ สามสองสี่หนึ่ง ได้เลยนะครับ เอส แอล ฝั่งขา buy นะครับ เพราะฉะนั้นความผันผวนใน Currency ในแต่ละช่วงเวลาของตลาด ถ้าเรามี UnicornPanel มาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ การแข็งค่าอ่อนค่าของ Currency ระหว่าง ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ เอ็ก เอ ยู ก็จะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ความผันผวนของตลาด แล้วก็เทรดไปในทิศทางแนวโน้มของตลาดได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ก็ฝากไว้สำหรับ UnicornPanel ในการวิเคราะห์กราฟสำหรับเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ในการเทรด แล้วก็มีเทคนิคในการดู pattern ของกราฟเปล่า ตัว UnicornPanel ก็สามารถที่จะช่วยเทรดเดอร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะนะครับพวกนี้ถึงจะมีความผันผวนของทองราคาทองคำส่วนสกุลเงินวันนี้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แข็งค่า การแข็งค่าของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ต้องดูว่าเขาสามารถกดดัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงมาได้ไหม ตอนนี้ ยู เอส ดอลลาร์ยังพักตัวอยู่แต่ เอ็ก เอ ยู เนี่ยอ่อนค่ามากเลยนะ อ่อนค่ามาก เพราะนั้นถ้าเขาอ่อนค่าก็มีโอกาสลดลงมาอยู่นะครับ ลดกราฟลงมาอยู่ เทรนด์ของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ตอนนี้ดูเป็นทิศทางขาลงจะชัดมากขึ้นนะครับ เป็น sideway เช้านี้เป็น sideway sideway down ส่วน อี ยู อาร์ อี ยู อาร์ มีการแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะครับ ยกตัวเป็น up trend เป็น sideway up บ้าง แต่ว่าเช้านี้เขายังอ่อนค่าอยู่ จี บี พี แข็งค่าขึ้นมาครับ ก็ยังไม่ระบุทิศทางที่ชัดเจนนะครับ อี ยู อาร์ ดูสังเกตเห็นว่าจะอยู่ในโซน อยู่ในโซนบนของราคาเมื่อวาน หลังจากที่เมื่อวานมีการแข็งค่านะครับ มีการแข็งค่า จี บี พี ก็เช่นเดียวกันนะครับ ยกเว้น G ฟัง ฟังสวิตเช้านี้ยกตัวขึ้นมานะครับ แข็งค่าอยู่โซนข้างบนเลยนะฮะ แคนาดาอ่อนค่านะ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าให้เราเห็นตั้งแต่เมื่อวาน เพราะนั้นเทรนด์ของ ยู เอส ดอลลาร์ก็จะเป็นเทรนด์ในทิศทางขาลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู แคด ยู เจ ยู ฟัง สาม สกุลเงินนี้มีการลดตัวลงไป เพราะว่าฝรั่งก็เริ่มแข็งค่าขึ้นมานะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของนางฝั่งสกุลเงินนะครับ UnicornDashboard ก็จะเป็นการกรองสัญญาณจาก Indicator Signal ที่เรา มีให้ ประมาณ สิบสอง ตัว แล้วก็ส่งสัญญาณมาให้เราเห็นว่าอินดี้ที่เข้าเงื่อนไข แล้วก็ มีทิศทางไปในทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น ก็จะส่งสัญญาณมาฝั่ง buy ฝั่ง sell ที่เราเห็นตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะที่พัฒนาขึ้นมาในการสนับสนุนเทรดเดอร์ในการตัดสินใจนะครับฝั่งสวิตแข็งค่าในช่วงเช้านี้ ส่วนตัวอื่นยังไม่มีความชัดเจนนะครับ สังเกตเห็น จี บี พี ในสัปดาห์นี้ในวันนี้ก็เริ่มมีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมา จี บี พี ก็ แข็งค่าขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถทักทายกันนะกันเข้ามาได้นะครับสำหรับการใช้งานของเครื่องมือ UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ